มาโอเคสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Dayzxc กำลังเกิด Roblox ใน map ทุยใน map ที่มีชื่อว่า Shoot Player Off a Map Simulator หรือจะแปลเป็นไทยก็คือยิงผู้เล่นคนอื่นออกจาก map จำลอง ถ้าให้กูแปลตรงตัวนะ ก็คือ map นี้ง่ายๆเว้ยคืออ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆนะ คือมึงมีลูกซองติดกับตัวยิงผู้เล่นคนอื่นให้ตกอย่างนี้ ใช่ครับแค่นี้เอง มันเป็น map ที่กูพูดได้ตรงๆที่กูลองเข้าไปเล่นก็คือเกรียนนะครับเป็น map กินเกรียนเกรียนคนนะนั่นแหละก็ไปได้กันเลยนะมันไม่มีเหี้ยอะไรมากหรอกว่าเป็นแบบเกรียนนะครับผมโอเคมาเรามาเข้ามาถึงแล้วนะซึ่งเนี่ยอย่างที่ผมบอกเขาจะให้ shotgun เรามาหนึ่งไว้ลูกซองปุ๊บเข้าไปอ่า จากนั้นเราก็จะไอ้เหี้ยทำไมมันกระตุกค้างอย่างนี้จะบอกนะ map กูเน็ตกูเหี้ยอีกแล้วท่านผู้ชม ไม่นะ my internet ไม่นะ my internet หรือว่าเน็ตเขาแย่วะ โอเคมันก็มันก็ไม่ได้แย่ละขนาดนั้นหรอกมั้งโอเคมานะครับซึ่งอย่างแรกนี่คือเราต้องทำการยิง ตูมนี่เห็นไหมยิงแล้วต้องยิงแล้วเขาก็ทุยแม่งอะไรเนี่ย low gravity event มาครับ อ้าว อ้าวอ้าว low gravity event จริงไหมล่ะมึงไอ้สัส โอเคทำไงดี เขาจะให้เล่นยังคือเราจะแบบลอยตัวขึ้นสูงใช่ไหม ฮึบ เฮ้ยเชี่ย ไปโอ้ยเชี่ยต้องกะดีๆว่ะแบบนี้มึงต้องมี skill โอ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชม Dang it Dang it แต่กูไปคิวใครได้กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคไปนะครับต่อต่อต่อซึ่งโอ้ยเสียดายว่าแบบนี้มันไม่มีการวิ่งให้ด้วยอ่ะเออถ้ามันมีการวิ่งไปยิงคนอื่นแม่งจะสนุกกว่านี้แต่ช่างแม่งด้วยกันนะครับเรื่องง่ายคือเนี่ยนะยิงแล้วมันจะกระเด็นเว้ยแล้วก็ยิงให้มันถ้ายิงได้ดีก็คือต้องยิงให้ตกแมปอ่าปุ๊บนี่ มึงโดน มึงโดนอุ้ยเชี่ย ผมว่าเขาน่าจะเอาเรื่องผมแล้ว นี่โดนโดนกูไปโดนกูไปโดนกูไป โดนกูไปดิโดนกูไปดิอู้เชี่ยเชี่ยมึงมาไงเนี่ยมึงมาไงมึงมาไงมึงมาไง มึงนี่อุ้ยเชี่ย นี่โอ้ยกูยิงโดนเหรอวะ เออโอ้เชี่ยชิบหายแล้วครับเน็ตกูกากเน็ตมันกากกูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่กูยิงแม่งก่อนตอนนี้ โอ้ยเชี่ย แม่งกระตุกชิบหาย เน็ตใครกากในสรุปมึงไปมึงไปเลยมึงไปเลยคนนี้แม่งยืนเอออย่างนี้แหละ เอ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกู ไปนี่มึงไปซะ ไปเออโอเค กูว่ามันกูว่าคนแถวนี้จะแค้นกูเรียบร้อยแล้วนะครับจากที่กูไปโชว์อิงเขาอื่นเขาอื่นคนอื่นเนี่ยเขาอื่นเหี้ยอะไรคนอื่นเนี่ยเออนั่นแหละนะไปหมดแล้วประสังประสาทกูนะครับอู้เชี่ยอู้เกือบตกตายดีที่ผมไม่ยืนดีที่ผมยืนอยู่แถวสะพาน มานี่ อู้จะดวลกับกูเหรอจะดวลกับกูเหรอมานี่อู้เชี่ย มานี่อู้เชี่ย แจ้งอิดมา ต้องมีใครตายไว้สึกนี้ นี่นี่โดนกูไปดิโดนกูไปดิโดนกูไปดิ โดนกูไปโดนกูไปดิโดนกูไปดิ โดนกูไปดิ โดนกูไปดิโอ้ยเชี่ยไม่โดน ไม่โดนกู สวย อยู่นิ่งๆอย่างนั้นน่ะเออไป สวย ตายสามครับตายสามเก็บสามครับ นี่เก็บอีก มานี่ ไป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 อีกไปอีกไปอีกไปอีกเออไปอีกไปอีก ไปไปไปกูตายกูตกใจกูตกตายท่านผู้ชม Dang it Dang it bro ถ้าคลิปนี้กูพูดติดๆขัดๆนี่ก็ขออภัยด้วยนะครับก็คือกูไปอัดอีกแมปหนึ่งมาคือกูอัดสองแมปพร้อมกันเลยนะฉะนั้นก็ไม่แปลกครับทำไมปากผมถึงจะรัวขนาดนี้เพราะว่ามันพูดจนแบบไอ้นี่อ่ะเออนั่นแหละเนาะ นั่นแหละเพราะว่ากูขี้เกียจแบบกูจะบริหารไปแล้วคือตอนนี้มันว่างเหี้ยๆแล้วแบบมันว่างสักประมาณ สามสี่ชั่วโมงก่อนผมไปออกกำลังกายฉะนั้นผมจะใช้เวลาว่างนี้นะครับให้เป็นประโยชน์เว้ยโดยการที่ผมจะอัด Roblox สองโอ้ยเชี่ยโอเคโดยการเอออัด Roblox สอง map ภายในพร้อมกันนะครับโดยที่ไม่ต้องไปรบกวนเวลาที่กูต้องไปเรียนนะนะเออนะเพราะว่าการบ้านผมไม่ได้เยอะหรอกแต่เพียงแค่มันเป็นงานหนักที่ต้องทำงานนะจำนวนไม่เยอะหรอกแต่มันแบบมันทำนานอ่ะมันต้องใช้คุณภาพในการทำอ่ะนั่นแหละนะ
Two seconds later.
โดนโดนกูสวยหนึ่งสวยหนึ่ง โดนไอ้เชี่ย ไม่โอ้ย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 ดีขอบคุณขอบคุณครับต้นไม้ขอบคุณครับตบบันได โอ้ยขอบคุณครับบันไดขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณบันไดอีกรอบหนึ่งนะครับที่ ขอบคุณพื้นดินนะครับที่ทำให้ผมมีชีวิตรอด มึงเลิกยิงกูพวกมึงเลิกยิงกูมึงเลิกยิงกู มากูขอคิวได้สักตัวหนึ่งเถอะขอร้อง มาคิวแบบโดยไม่ตกถลายอ่ะขอคิวโดยการใช้ลูกซองกูเพียวๆอ่ะ ไม่ อันน่าจะโดนน่าจะโดนลิดน่าจะโดนลิดลูกซองกู โอ้เกือบตายกูว้ายโอเคกูว่าปรับเป็นมอง first person ไม่น่าได้นะไปเลยมึงอ่ะไปเลยไปเลย สวยครับตายไปหนึ่ง สวยสวย ตายไป ไปมึงอ่ะ แมปมันแหลกจังวะ เน็ตกูเหี้ยหรือเน็ตมันเหี้ยเนี่ยท่านผู้ชมไป ไปไปไปโอ้ยโอ้ย อุ้ยเกือบเกือบเกือบท่านผู้ชมเกือบละเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วไปไปโอ้ย ไอ้เชี่ย ไปไป ไปไอ้เหี้ยนี่เนี่ยมึงจะไอ้ฟ้ามึงไป โอ้ยเชี่ยเชี่ย กูตกไอ้เวน ไปตายสองตายหนึ่งตายหนึ่งครับท่านผู้ชมตายหนึ่งตายหนึ่ง โอเค มา โอ้ยเชี่ย ตอนนี้เราเหลืออีกสักประมาณสิบสองใช่ไหมก่อนที่ผมจะได้อีกลูกซองหนึ่งนะครับมันต้องใช้เงินสามร้อยห้าสิบซึ่งกูต้องการอีกประมาณเออสามบวกสี่ก็เป็นเจ็ดอ่าเก้า เก้าคนที่กูต้องยิงให้ตกเหวนะครับเพื่อไปปลดล็อกลูกซองแล้วกูก็จะได้จบคลิปดีๆนะครับผมโอเคไปตกไปนะมึงอ่ะตกไปตกไปตกไปโอ้ย กูนี่แหละตกโอเค
One hour later.
โอเคมาผมต้องทำการยิงเอ่ออีกสามคนนะครับเพื่อจะทำการปลดล็อกลูกซองสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไป ไปไปมึงอ่ะไป นี่ไปไปซะไปซะ ไป นี่แหละ มา ไปฮึบ ไปนี่ ไปสวย สวย วู้ผมได้เงินแล้วท่านผู้ชม Hell yeah man Hell yeah โอเค ไปครับเรากดซื้อลูกซองนี้กันดีกว่านะ แล้วผมจะเอายังไง ability อืม ไม่ได้ ไม่ได้ อืม ผมจะเอาลูกซองนี้ยังไง ได้เหรอ อ่า ได้แล้วท่านผู้ชม โอเค ไปกูขอลงทดสอบ อุ้ย reload เร็วกว่าเดิมนะครับ มั้งนะ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยแต่ เอ๊ะ มันยิงได้ไกลขึ้นท่านผู้ชม มัน ผมรู้สึกได้อย่างเดียวคือมันยิงได้ไกลขึ้น ไม่ ไม่รู้ยิงเดียวหรือเปล่า แต่เท่าที่รู้สึกแบบชัดเจนอะนะ เออ โอเคครับ กูขอหนึ่งคนนะ ในการจบคลิปแบบสวยงามนะครับ ผมต้องยิงให้ตกหนึ่งคนให้ได้เว้ย อ่า ไม่มีอะไรยากหรอกครับ แบบนี้ แบบนี้มันเป็นแบบชิวๆเว้ย มันไม่ตึงเครียดหรอกมั้ง ถ้ามึงไม่จริงจังกับมันมากเกินไป ไป อ้าว ไปละ โอ้ยเอ้ยมึงมาทำอะไรเนี่ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่ ไอ้เชี่ยนี่ ไป มึงไปเลย โอ้ย เชี่ย ชิบหายครับ ผมเสียเปรียบตรงที่ผมอยู่ข้างนอก ไป โอ้ย ไอ้เหี้ยมัน reload อย่างเร็วอ่ะ คุณผู้ชม มานี่ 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 มานี่เลย มานี่เลย มานี่ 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 มึงก็ มึงก็ไอ้เหี้ย กูตัว โอ้ย โอ้ย ไป โอ้ย โอ้ย ท่านผู้ชม โดนแล้วกู โดนเล่นแล้วกู มึงไป ไป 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 มา อ้าว ตากูคราวนี้ ตากู มึงแย่งคิวกู มึงแย่งคิวกู ไป โอ้ย ชิบหาย ชิบหาย ผมยิงไม่โดน มัน reload นานขึ้น แต่มันยิงไร มันยิงไกลอ่ะ เออ โอ้ย เชี่ยไม่โดน มา โอ้ย มานี่ไง โอ้ โอ้ ไป โอ้ย ไม่โดน จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ โอ้ย ผมยิงไม่โดนว่ะ มานี่ นี่ โดนไป นี่ สวย ไป ปิดคลิปนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง จะไม่พลาดที่ใหม่สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย see ya เจอกันที่ใหม่ครับผม บ๊ายบาย